พี่น้องคะไม่ได้เจตนามาหาเห็ดแต่เจอเห็ด โอ้โห พี่น้อง ดูดูดู ใส่เลยใส่คุเราจะฟ้าไปเก็บกันคนอื่นมาเก็บ หุ่นต้นตรงนั้นด้วย เห็ดมันหลักออกระเบ้อนี่เฮาบ่หูเมือ เอานี่ต้นบุกนี่ อ๋อก็ถือกระสอบบุกบาด หนูสิหาเห็ดได้บาด อุ้ยนี่ไงนี่นี่ดอกนึงนี่ นี่เห็ดอันนี้ระเบ้อแซ่บสุดนะ ไผ่ก็อยากได้ไผ่ก็อยากเก็บอุ้ยพี่น้องดูดูดู พี่น้องคะมานี่นี่นี่ใช่หมดเลยอู้ เก็บเลยค่ะเก็บเลย อู้ยมันเป็นดงเห็ดนะตรงนี้นะโอ้โห
ต้องจำไว้
มันเป็นดงเห็ดนะคะนี่พี่น้องค่ะมันเป็นดงเห็ดก่อนะคะ
อืม
ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งบุก เอาคนหนึ่งถือมีหน้าที่ถือกระตาบุกกับกระตาเห็ดถืออันนี้มีหน้าที่หา ถือเลยกระสอบบุกนะ อู้เห็ดมันขโมยออก นี่มันเป็นดงเห็ดนะเดินไปตรงนี้มันจะเป็นดงเห็ดก่อ เราจะเดินไปดู โอ้เห็ดก่อขโมยออกไม่บอกเจ้าของบ้านพี่น้องค่ะ ดูสิ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย โอ้โหได้มาหลายดอกอุ้ยนั่นไงทำไมไม่เอาพ่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่ทำไมไม่เอาล่ะ มาแม่มาแม่ เก็บใส่คุเก็บใส่คุ นี่ เก็บเห็ดกับพ่อบ้านค่ะ ถือด้วยกระสอบยุงจะหามหนูแล้ว ถือเอากระสอบด้วย เดี๋ยวหาต้นบุกไปด้วยหาเห็ดไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หาต้นบุกไปด้วยหาเห็ดไปด้วยค่ะเห็ดออกไม่บอกเจ้าของบ้านสักนิดเลย เดี๋ยวนะ อู้นั่นไงต้นบุกต้นนั้นน่ะลืมเอา
อืมกำลังงาม
กำลังสวยๆเลยค่ะ
อ่อน
โอ้ยยุงเยอะ จะเป็นอย่างอื่นเพราะยุงเยอะนี่แหละ
นี่ครับปลูกกับถ่ายถ่ายกันกัน งาอ่อนๆกินทั้งต้น
ใส่กระสอบเลย
กินได้ทั้งต้น
ใส่กระสอบเลยค่ะ
กินได้ทั้งต้นด้วย อ่อน
เราจะไปดูเห็ดค่ะ อ่ะ ใส่กระสอบเลยค่ะ อยากหัวเห็ดหลักออก ยายจันโบหูเมือเห็ดออกเด้ ไปดูดงนั้นน่ะเห็ด เห็ดก่อมันจะออกตรงนั้นเยอะนะ เดี๋ยวไปดูเห็ดก่อก่อนแล้วจะไปดูอีกกระปุกตรงนั้นเดี๋ยวจะไปดูเห็ดก่อก่อน ว้าวพี่น้องค่ะต้นนี้ก็สวยมากเลยค่ะ
มันเป็นละอ่อน สาวสวยเลย
โอ้หยิบเลยค่ะ หยิบใส่กระสอบเลยค่ะ โอ
ละอ่อน้สาวสวยที่กินได้ทั้งต้น
นะคะนี่นะคะบุกสวยๆเลย
กินได้ทั้งต้นนะ ครับ
ยุงเยอะนี่แหละยุงจะหามเจ้าของบะป่าไปแล้วตอนนี้ พระจันทร์เพิ่นว่าเห็ดไม่ออกเดี๋ยวจะไปดูทางโน้น เห็ดมันออกอยู่คนไม่ได้มาเลาะ คนไม่ได้มาเลาะหาเห็ด ก็เลยไม่รู้ว่าเห็ดออก ตรงนี้นี่ที่จริงนะตรงนี้มันเป็นดงเห็ดเลยนะ เป็นดงเห็ด ไอ้นั่น ดงเห็ดแดง ดงเห็ดก่ออ้าวทำไมมันมีแค่นั้น ปกติแถวนี้มันจะเต็มเลยนะ ปกติเห็ดก่อแถวนี้จะเต็มเลย เดี๋ยวไปดูอีบุกตรงนั้นก่อนแล้วจะให้เจ้าเอาบุกไปก่อนนะหนูจะเดินไปดูเห็ดตรงโน้น ดงบุกมันจะอยู่ทางนี้ดงบุก โน่นดงบุก เดี๋ยวไปหาดงบุกกัน ตามหาบุกกันนะคะตอนนี้เราตามหาบุกกันค่ะพี่น้อง ตามหาบุกแต่ได้เห็ดมาแถมนะคะ เห็ดกอแดงสวยมากนะคะ ต้นบุกอยู่ไหน ตรงนี้ปกติก็จะเป็นเห็ดกอแดงนะคะพี่น้องเห็ดกอแดงเราจะต้องรู้จากป่านะคะต้องรู้บริเวณที่มันออกนะคะมันเคยออกตรงไหนมันจะออกตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวสองต้นของงามอยู่เลย เที่ยวนะ
นี่เอาไหมเอาไหมหยิบใส่กระสอบ
สองต้น ที่เขียวงามๆ
ตรงนี้มันจะเป็นเห็ดก่อนะ ทำไมเห็ดก่อมันไม่มีเลยเนาะ ขาดไหมเออ ที่จริงตรงนี้มันเป็นดงเห็ดก่อตรงว่านอันนี้นะ มันมีแค่นั้นบ่เห็ดก่อ
นี่สองต้นอ่อนอยู่เลย
โอ้อะ
สองต้นก็ยังอ่อนอยู่เลย
แต่ต้นมันสีขาวอันนี้นะปกติหนูจะเอาต้นสีลาย
นี่เขาก็
อ่ะเอาไปลองดู
นี่เขาก็กินได้
ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าสีขาวเนี่ย
ได้ก็กินได้
เสียงใคร
ไม่ทำไมไม่สับ
ฮะ
อยู่
อันนี้มันแก่แล้วไม่เอาหรอก
เอาแก้ยังไง
มันแก่แล้วมันแก่แล้วดูที่ใบมันค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปดูเห็ดตรงโน้นพอแล้วมั้ง
มันยังเยอะ
ไม่เยอะแล้ว
ได้อีกต่อเลย
มันหมดแล้วมันยุง
พอแล้วก็จะกลับไปเตรียมตัวด้วย
ถ้าเดินไปดงโน้นจ้ะเดินไปทางนาประกอบปุ๊ เดินไปทางนาประกอบ เราเดินไปดูโน่นดงโน้นก่อนเผื่อมันมีปุก
แล้วเราก็จะกลับไปเตรียมตัว ออกเดินทาง
เนี่ยไปหาเห็ดด้วยไป
นะ
เดี๋ยวจะไปตามหาเห็ดก่ออยู่ดงโน้น
ใช่บอก
หาไม่ไปไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยเดินออกถนนเลย โอ้ยยุง พี่น้องขานายยุงเด้ ยุงหลายกระโด เดี๋ยวค่อยเข้ามุมโน้นมุมบ้านเลยนะ เดินเข้ามุมบ้านทางโน้นนะพ่อ ไปเดินหา หาเห็ดก่อกันก่อน เผื่อมันออกทางนี้ เดี๋ยวมาเดินหาตามหาเห็ดก่อแดงกันจ้า หากระปุกไปด้วยหาเห็ดก่อแดงไปด้วยนะคะออกมาถนนเลยค่ะ เราไปเข้าทางโน้นเข้ามุมบ้านทางโน้น
ดินไปกัน
ฮะ
ดินไปฟัน
ดินเขาลุงอาจ
ฟันนะ
เออดินเขาลุงอาจ
ที่บริษัทหัวกัน
เอากันอย่างยังมัน ยังบ่ได้กัน
แต่ดินไปทำรั้วกัน
กันก็สิเป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งหนุ่มถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกอแดงก่อน มันออกโพนนี้เห็ดกอแดง บ่มี มาประกอบนี่เห็ดกอแดงออกหลายที่จริง เดี๋ยวเด้อ ไปดูเห็ดกอ